สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆ กับ สุรพัฒน์มีดหมอนะครับ ที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำมีดของหลวงพ่อเดิม มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ก็เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะครับ ขนาด แปด นิ้ว เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ ก็เป็นช่วงเย็นที่พี่น้องใกล้จะเลิกงานพอดีแล้วเนาะ นะครับ ก็ มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ นะครับ ก็พี่น้องได้ศึกษานะครับ มาดู ความคลาสสิกมีดที่ ธรรมชาติมาเต็มนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องโดยตรงเลยนะครับ ผมก็ มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ไปคัดสรรมา ก็ถือว่าเป็น มีด ที่ ธรรมชาติมาเต็มนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ดูง่ายสัมผัสง่ายนะครับ เดี๋ยวจะเน้นให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ นะครับ ก็ ถูกต้องตามตำรับตำรานะครับ ฝักไม้ก็เป็นไม้ชิงชันนะครับ ก็เป็นไม้มงคล ของไทยเราอีกชนิดหนึ่ง แหมก็สวยงามนะครับ เป็นแหมทางพยุหคีรี นะครับ นี่คลาสสิกมากนะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ เห็นแล้วก็ดูง่ายสบายตานะครับ นี่นำมาให้พี่น้องได้ดูได้เห็นกัน นะครับ ก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ความยาว ขนาด แปด นิ้วนะครับ สวยงามมากๆเลย ก็พกพาสะดวก นะครับ ก็เป็น หน้าเกี้ยวโบราณที่มีความสวยงามมากๆนะครับ นี่พี่น้องเห็นก็จะ พิจารณาดูได้นะครับการตอก นะครับ อักขระยันต์ต่างๆก็ คลาสสิกมากนะครับเนี่ยก็ตรงโคนมีดก็เป็น พระปิตานะครับ นี่อักขระยันต์ที่ต่อก็จะ ธรรมชาติมากนะครับ เหล็กก็ เป็นเหล็กโบราณนะครับคาบไข่ความเป็นธรรมชาตินี่ก็ ต้องบอกว่ามาเต็มพิกัดนะครับเนี่ยสวยงามมากเลย นะครับมีดเล่มนี้ก็เพิ่งได้มาอย่างสดๆร้อนๆนะครับเหมือนที่ผมบอกเลย มีโอกาสเมื่อได้วัตถุมงคลที่มีความสวยงามคลาสสิกก็จะ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันอย่างท่วงทีนะครับเนี่ย ก็เป็นด้ามงาที่ แตกลายงาสวยงามมากๆนะครับ นี่ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ นะครับสวยงามคลาสสิก ก็เป็นงา เก่านะครับ ก็มีดเล่มนี้ก็เป็น เป็นมีดยุคกลางนะครับพศ ก็ประมาณ สองสี่แปดศูนย์นะครับเนี่ย ก็ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่สวยงามมากนะครับก็ยันนโมพุทธายะหรือว่ายันพระเจ้าอมโลกนะครับก็ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมก็สวยงามมากๆนะครับคลาสสิกดูง่ายพี่น้อง นะครับ ก็นี่ เป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับบทนี้ก็ เมื่อเราสวดอธิษฐานจิตแล้วก็จะเป็น มงคลแก่ชีวิตเราอย่างยิ่งนะครับ ทำให้เรา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับทำมาหากินขึ้นนะครับในบทนี้ เพราะว่าบารมีของพระพุทธเจ้านะครับก็จะปกปักรักษาเรา ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่เน้นให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ นาคก็ เป็นนาคโบราณเลยนะครับนี่เงินก็คาบไข่ตะกัน สัมผัสแล้วก็ดูง่ายจริงๆนะครับพี่น้อง การเข้ามีดนะครับระหว่างกันก็แน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการ สั่นคลอนเลยนะครับสุดยอดมากเลย นะครับนี่แหละวันนี้ก็มีโอกาส ทำคลิปวิดีโออย่างต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ ได้วัตถุมงคลที่ หามานะครับคัดสรรมาให้พี่น้อง เราก็เมื่อได้สัมผัสแล้วเราก็จะได้สบายใจนะครับท่านใดที่ เช่าบูชาไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมก็จะเน้นที่ธรรมชาติดูง่ายนะครับพี่น้องจะได้ สบายตาสบายใจนะครับเมื่อ เช่าไปแล้ว นะครับคนอื่นก็ ไม่สามารถที่จะสวดได้นะครับก็ต้องบอกตรงๆเพราะว่า เราจะเน้นไปที่ความคลาสสิก ธรรมชาติมาเต็มเก่านะครับ นี่พี่น้องก็จะเห็นตามนี้นะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็น ขนาดพกพานะครับ เจ็ดนิ้ว แปดนิ้วนะครับรวมด้ามและฝักเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าแฟนคลับ ช่วงนี้ก็มีโทรมาถามติดตามเยอะนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ผมก็จะสรรหานะครับสิ่งที่ดีที่สุด มาให้กับพี่น้องนะครับ ธรรมชาติมาเต็มจริงๆนะครับ ท่านใดที่ เข้ามาศึกษานะครับก็ ดีอย่างแน่นอนนะครับเราจะ ได้สัมผัสกับวัตถุมงคลที่ เลอค่านะครับต้องเรียนกับพี่น้องจริงๆวัตถุมงคลโดยเฉพาะมีดเทพสตาของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถ้าเรามีความรักมีความศรัทธา นะครับ เราก็จะคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็ ต้องเรียนกันโดยตรงนะครับใครบอกว่าโอ้โหมีดของหลวงพ่อเดิม แพงนะครับแน่นอนละพี่น้อง ของดีไม่มีถูกของถูกไม่ดีไม่มีดีนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ บารมีของหลวงพ่อถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ คุ้มค่ากับการรอคอย นะครับนี่แหละได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ขอรบกวนเวลาพี่น้อง ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ไม่เกินนี้ เพราะว่าผมก็การทำคลิปวิดีโอก็จะเน้นกระชับเวลาให้มากขึ้น เพราะว่าบางทีบางท่านเนาะก็มีภารกิจที่ต้องทำนะครับ ดิ้นรนต่อสู้เพื่อ ครอบครัวของเราเนาะ นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ความอดทนเนาะเราก็ต้องมีไว้ให้มากๆนะครับ คนที่มีความอดทนแล้วทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ เขาบอกว่าความสำเร็จมันก็ไม่ได้ข้ามวันข้ามคืน หล่นมาจากฟากฟ้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง สะสมประสบการณ์เวลาความพยายามความมุมานะนะครับ นี่ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันต้อง เริ่มต้นด้วยการลงมือทำอย่างจริงจังจริงจังนะครับ หนทางหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอนะครับ มันไม่มี สิ่งใดที่จะถนนหนทางใดที่จะ โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีหรอกครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ต้องเกิดจากความพยายามความมุ่งมั่นของพวกเรานะครับ เอาละครับพี่น้องก็ สมควรแก่เวลานะครับในวันนี้ ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันนะครับ ก็ท่านใดที่ต้องการจะ พูดคุยหรือ สนทนาโดยตรงก็โทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สามนะครับก็ยินดีนะครับ คำถามมีคำตอบนะครับแต่ขอ สงวนลิขสิทธิ์นะครับคำตอบเก๊แท้จริงอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์มีดคนอื่นได้นะครับก็ เราก็ต้องมีจรรยาบรรณในการ อยู่เป็นคณะอยู่เป็นหมู่นะครับ เพราะว่าเป็นคำถามถ้าตอบไปแล้วมันก็ จะทำให้ เกิดความ แตกแยก นะครับ ตอบถูกใจก็ดีไปไม่ถูกใจก็แน่นอนนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นนะครับ เอาละครับพี่น้องก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็สมควรแก่เวลาในวันนี้นะครับ รบกวนเวลา พี่น้อง สิบกว่านาทีจริงๆนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดก็ขอ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ ขอจงสำเร็จพันสำเร็จจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ